โยไฮงั้นก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมคุณยาย Granny สามนะ ซึ่งในรอบนี้ผมก็จะมาเล่นเกมคุณยาย Granny สามครั้งแรกเลย หรือเอาจริงๆนะครับ ควรบอกว่าควรเล่นเกมผีครั้งแรกเลยนะ ส่วนมากผมจะดูคนอื่นเล่นซะมากกว่านะ ก็อย่างเช่นเกม MiSide Home Sweet Home แล้วก็ซากุระยันนะ ผมไม่เคยเล่นเกมผีจริงๆเลยเว้ย คือแบบไม่ได้กลัวผีนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้สักเท่าไหร่อ่ะ เออ มันทำให้แบบขวัญมันเสีย เออ แต่แต่ครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะอ้อในส่วนหน้าต่างตรงนี้มันมีปรับความยากด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปรับความยากเป็น normal แล้วกัน อันนี้เล่นครั้งแรกด้วยนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีปรับปุ่มอะไรบ้างนะครับ แต่เพลงผมจะไม่ปิดนะ เพื่อความสยองขวัญแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับอ้อแล้วก็ในส่วนของหน้านี้ อันนี้เป็นข้อควรรู้ป่ะ เออข้อแรกก็จะบอกว่าเมื่อเรากด drop ของไดแกนนี่ก็จะเข้ามาเหรอ แล้วก็ส่วนอันนี้น่าจะเป็นชื่อปู่หรือเปล่า จะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมโอเค ผมพอจะจำทิปคร่าวๆได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะ มาเราเปิดมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เออเหมือนบ้านที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราจะเข้าไปบ้านนี้ทำไมวะ ในเรื่องเป็นยังไงผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับ อาจจะต้องไปเล่นภาคหนึ่งภาคสองก่อนถึงจะรู้ อันนี้กล้องวงจรปิดปะ น่าจะใช่นะครับ อ่าฮะ อ้าว ชิบหาย โดนล็อก โอเค ต้องเดินหน้าเข้าไปสินะ ให้ตายเถอะ ผมเป็นคนตกใจง่ายนิดนึงนะ ทุกคน แต่ผมไม่ได้กลัวผีนะเว้ย แค่ตกใจง่ายนิดนึง อ้าว ชิบหายแล้วกู ไอ้เหี้ยจะโดน jump scare ป่าวะ อย่านะ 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 อย่า jump อย่า jump scare นะเว้ย อย่านะ เออโพม welcome อ้าว สวัสดีครับ คุณตา เชี่ยปืนไอ้สัตว์โอ้โห เอางี้เลยเหรอ ลากคมๆแบบนี้เลยเหรอ โอเค วันที่หนึ่งมา เออเรามาอยู่ที่ไหนอะคุกเหรอ ห้องขังเหมือนห้องขังอะไรสักอย่าง ขังเรานี่แหละ อ่ะ ขอความให้ผมคุ้นชินกับปุ่มนิดนึงนะครับ แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไง ออกไปจากห้องขังอะ ไม่ได้เหรอ เออ โอเค กดย่อได้ ต้องหาอะไรมางัดประตูหรือเปล่าวะ อ๋อ นี่ไง lockpick โอเค แล้วไขยังไงวะ เออ อ้อ ตรงนี้ไง เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมด ถ้ามันเห็นเรานี่มันจะยิงประตูใส่เราเลยเปล่าวะ เออ โอเค ดูเหมือนว่าเราต้องกดค้างนะ โอเค ไป เรียบร้อย เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมด โห อีนี่คือ Slendrina เหรอ เราต้องหันหน้าหนีใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยว ชิบหายละ ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้ว แล้ว แล้วคุณยายมันอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย อันนี้อะไร กระสุนลูกซอง ใช่ไหม ใช่ โอ้ย เหี้ยเอ้ย อ่า นั่นไงคุณยาย พูดไม่ทันขาดคำแม่งมาแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรเล่นอย่างยากเลยนะ คือแบบ อื้อหือ ผีแม่งมีสามตัว เรามีคนเดียวไอ้เหี้ย อันนี้ห้องอะไรวะน่ะ โอเค ไม่ ไม่ตามมาแล้วใช่ไหม อันนี้ห้องอะไรอ่ะ มีกุญแจล็อกนะครับ เฮ้ย เชี่ย โอ้ ตกใจหมดเลย อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ ประหารหัววะ น่าจะใช่นะครับ โอเค คุณยายไม่น่าจะตามเรามาละ เอ่อ อะไรวิบวิบวับวับข้างล่างตรงนี้วะ โอเค ขอดูก่อน คืออะไร สโตน ก้อนหิน เอามาทำไมวะ ที่ผมโคตรระแวงเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ระแวงจัดเลย เอ่อ ข้างล่างตรงนี้มีกับดักหมีด้วยแฮะ อ่ะฮะ โอเค มีอะไรก้อนหินป่ะ สโตน ใช่ ประตูทางเข้ามีทางเดียวใช่ไหมเนี่ย สงสัยเราต้องเข้าทางหน้าบ้านใช่ไหม เชี่ยเอ้ย โอ้โห เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ย แบบ ถ้าผมเข้าไปแล้วมันดักอยู่หน้าประตูนี่เอาไงดีวะเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้วมันโผล่มาแล้วไง พูดไม่ทันขาดคำ เชี่ย มันเห็นผมแล้วป่ะ ไอ้เชี่ย ชิบหายแล้วมันเห็นผมแล้วจริงๆด้วยว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย แล้วมันถือปืนไง ประเด็นนี้คือไอ้ตัวนี้มันถือปืนอ่ะ โอ้โห วิ่งตรงๆไม่ได้ด้วย ไอ้เชี่ย โอ้โห แม่ง โอ้โห ถ้ามันมีรถนี่ผมน่าจะตายไปแล้วนะเนี่ย มันยิงปืนเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย อย่างโหดเลย ไม่มีปืน หรือวะ อุ้ยเชี่ย แม่ง jump scare กูอีก ผมต้องหาปืนมายิงกับมันอ่ะ โอ้ย ให้ตายเถอะวะ ไป เราเข้าบ้านดีกว่า มันน่าจะยิงไม่ทันละ คุณยายไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหม อื้อหือ แล้วห้องแม่งแคบนะเนี่ย ถ้าเจอคุณยายตอนไหนก็ไม่แปลกอ่ะ เจอปุ๊บทุบหัวกูปั๊บอ่ะ เออ ตรงนี้เตียงหลบได้ โอเค ดูเหมือนว่าเราต้องหาของแก้ puzzle ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่าเจอละกุญแจ เอ่อ ห้องอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ เอาไว้ไขห้องอะไรไม่รู้ โอ้ย เหนื่อยว่ะ เล่นเกมผีแม่งกำลังเพิ่งเริ่มแล้วเนี่ยผมแม่งเหนื่อยแล้วอ่ะ เชี่ยคงไม่ตามมาแล้วใช่ไหม คงไม่มีไอตัว Slendrina อยู่ดีมา jump scare ตรงใต้เตียงใช่ไหมเนี่ย <laughs> เชี่ยเอ้ย ก็ระแวงเลยกูตอนนี้ โอเค อันนี้คือเหมือนจะเป็นตู้อะไรสักอย่าง เอ่อ weapon key เหรอ กุญแจห้องอาวุธ ซึ่งไม่รู้ว่าหาจากไหนเหมือนกัน ตรงนี้ปล่องไฟ เข้าได้เปล่า ไม่ได้แฮะ อ่าไอ้เหี้ยเปิดประตูมามันจะ jump scare ใส่กูหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยผมไม่ค่อยกล้าเลยวะ ไม่มีใช่ไหม เชี่ย เอ้ยเอ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ตายเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมดเลย อ๋อ เหี้ยวันที่สอง โอเค เข้าสู่วันที่สองแสดงว่าถ้าเราตายปุ๊บก็จะเริ่มเข้าสู่วันต่อไปใช่ไหม ทั้งหมดมีห้าวันก็คือมีห้าชีวิต โอเค ของไม่ได้หายด้วย เอ่อ ปลดล็อกยังไงวะ โอเค ต้องกดค้าง ลืมไปลืมไป คงไม่มีคุณยายมา jump scare หรอกใช่ไหม อันนี้ห้องอะไรอะ เออ มีโครงกระดูกด้วยแฮะ โอเค อันนี้เป็นประตูขึ้นไปข้างบน เชี่ยคือแบบ เอ่อ อันนี้คือประตูห้องอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ห้องอะไรไม่รู้แฮะ มี เอ่อ ให้ อันนี้ให้ไขด้วย ไม่กุญแจให้ไขด้วย อ่าฮะ ข้างล่างนี่คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค มีทางไปต่ออีก อันนี้ปุ่มอะไรอะ ต้องการเหรียญ ซึ่งไม่มีเหรียญ เอ่อ ต้องการ เอ่อ โคโบบราที่งัด โอเค เอ่อ เหมือนจะล็อกมาจากข้างในใช่ไหม เฮ้ย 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 เชี่ย ไม่ได้ตกใจหุ่นนะครับ ผมตกใจเหี้ยผีนี่มากกว่าวะ ชิบหายแล้ว ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมด โอ้ ผมขออภัยเสียงผมด้วยนะ ถ้าท่านผู้ชมตกใจนะ เออ ผมห้ามท่านผู้ชมตกใจไม่ได้อยู่แล้วแหละ ไอ้เหี้ยมันเป็นเกมผีนี่หว่า เชี่ยเอ้ย หลบตรงไหนบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มีไม้ โอเค ช่างมัน ผม ผม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ โอเค อียายแกนี่น่าจะตามเรามาอยู่ข้างหลังนะครับ โอเค จังหวะนี้แหละ ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ ไป ส่วนคุณตาผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะ จะเจอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ คุณยายไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อีตากับอีผีที่ jump scare ผมเนี่ย คือแบบ อื้อหือ เอาลงยากมาก น่ากลัวชิบหายเลย อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย มีที่หลบ โอเค คือคุณยายไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่น่ากลัวที่คือแบบคุณตากับอีตุอีตัวเซเทนีน่าที่มัน jump scare นะครับ ไม่รู้ว่าจะโผล่มาจังหวะไหนไง คุณตาเจอปุ๊บอาจจะโดนยิงทิ้งเลยอะ ห้องแม่งก็แคบด้วยนะ จะเปิดประตูแล้วก็เจอปุ๊บก็ไม่แปลกเลยนะเนี่ย อันนี้ห้องอะไรวะ เออ ขอค้นของดูก่อนครับเผื่อมีกุญแจ โอเค ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อันนี้ปุ่มอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมากดดูแล้วกัน เฮ้ย เชี่ยกูตกใจอีกแล้ว เหี้ยเจอทุกครั้งกูตกใจทุกครั้งเลย ไม่ตายเถอะวะกูยังไม่ชินเลย เอ่อ ท่อนไม้เอามาทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน เอามาทำไมนี่ กดปุ่ม เออ อะไรวะ เหี้ย puzzle ผมผมไม่งงไปหมดเลย ผมอาจจะต้องเล่นหลายครั้งหน่อยผมถึงจะรู้อ่ะ ให้ตายเหอะ เออ น้ำอะไรไม่รู้สีดำๆไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหี้ย เออ อะไรอ่ะ weapon key เฮ้ยกุญแจห้องอาวุธกุญแจอาวุธ สวย ประตูเปิดไม่ได้แฮะ น่าจะน่าจะล็อกมาจากข้างนอกปะ โอเค ออกไปดีกว่านะครับ ชิบ อือหือ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบนี้ไงห้องมันแคบอะไม่รู้แบบ ผมไม่ได้ยินเสียงเท้าด้วยไง เจอปุ๊บโดนตบปั๊บอะโอ้โหโคตรยากเลยไอ้สัตว์แล้วแม่งโฆษณาแม่งขึ้นมาอีกอ๋อวันที่สามครับมา เหี้ยเอ้ยไม่ทันทำอะไรอะแม่งไม่มีความคืบหน้าเลยวะ <laughs> ให้ตายเถอะ เล่นครั้งแรกหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้ puzzle ไม่รู้อะไรเลย โอเค พอจะรู้ละบางสิ่งบางอย่าง ผมเริ่มจะเข้าใจได้ สรุปคือเราต้องหาของมาแก้ puzzle เรื่อยๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะหนีไปได้ยังไงเหมือนกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้กับดักหมีเกือบโดนละดีนะผมเห็นก่อนไอ้เหี้ยต้องบังคับให้โดนว่ะ อืม เอาไงดีวะ นี่ต้องบังคับให้โดนแฮะ โอเค กดรีมูฟกดยังไงวะ อ๋อ ต้องกดค้าง โอเค ไม่มาใช่ไหม ยังไม่มาใช่เบ้อชิบหายละ ไอ้เหี้ยเอ้ย แบบนี้ไงไอ้เหี้ยถึงเกลียดอะไรที่มันแคบๆอ่ะ ไอ้เหี้ยทางหนีมันน้อยด้วยไง เจอปุ๊บโดนตีปั๊บอ่ะ โอ้โห โคตรยากเลยว่ะ อ่ะ ผมมาหลบตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็รอให้มันเดินผ่านไป เสียงเพลงนี่แม่งก็โคตรสยองขวัญเหลือเกินนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่น่าเปิดไว้เลยว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้คือแบบผมอัดคลิปตอนกลางคืนด้วยนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่มไอ้เหี้ย เข้าถึงอารมณ์จัดอะ สงสัยผมต้องไปล่อมันหรือเปล่า อันนี้โอเค แผ่นไม้ผมจำได้อยู่นะครับ ผมไม่ได้หยิบไปนะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้ อันนี้ไอหุ่น โอ้โห ไอเหี้ย เจอปุ๊บคือมันมาหาเลยเหรอวะ โอเค ปิดประตูแล้วมีเสียงกระดิ่ง โอเค น่าจะรอได้นะครับ มา เดี๋ยวเราให้มันเดินผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยออกไปนะ ผมรอสักพักแล้วไม่เดินลงมาสักทีวะ ทำไมกันวะ ว่าอ้าวชิบหายละ แม่งพูดปุ๊บมาปั๊บ อะไรวะน่ะ โอเค ดูเหมือนว่าจะเดินผ่านไปแล้วนะครับ อ้าว เชี่ย ไปดิ ไปดิ มาจ้องจ้องมองอะไรแถวนี้วะ อ้าว ไอ้เหี้ย แล้วแม่งเดินกลับทางเดินแล้วกูจะขึ้นไปยังไง โอเค ดูเหมือนว่าผมจะต้องไปล่ออีก ไป ทำให้เสียงกระดิ่งมันดังขึ้นอีกรอบนึงนะครับ เปิดประตูแล้วก็ปิดประตู โอเค เปิดอีกรอบ ปิดอีกรอบ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค ประมาณนี้ ไปยัง โอ้โห คุณตาก็ไปด้วย ไป น่าจะไปกันหมดแล้วนะครับ let's go อ้าว ไอ้เหี้ย กับดักหมี ชิบหายแล้ว เอ่อ กดค้าง ไอ้เหี้ย ผมแม่ง ไอ้เหี้ย ไอ้ผีตัวนั้นคงไม่จำสแกร์ตอนนี้กูหรอกใช่ไหม ผมระแวงอยู่ไอ้ผีตัวนี้มากเลยนะ ไอ้เซเลนติน่า ไม่รู้ว่าจะจำสแกร์ตอนไหนอะ โอเค ชิบหายละ ลืม ดูเหมือนว่าผมจะลืม ต้องค้นหากุญแจสินะ โอเค ข้างนอกไม่น่าจะมีอะไร อันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค ผมว่าผมขึ้นไปข้างบนดีกว่าวะ เออ อ่าฮะ อันนี้ผมจำห้องนี้ได้ ห้อง เอ่อ ห้องอาวุธเนาะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ อะไรวะ ลืมไปละ เอ่อ weapon key โอเค กุญแจ ไม่น่าใช่อันเดียวกัน เฮ้ย โอ้โห เหี้ย แล้วกูหนียังไงอะ ชิบหายแล้ว เออ ไม่ได้ยินเสียงเท้าป่ะ ผมขอโทษทีนะท่านผู้ชม ผมไม่ได้ยินเสียงเท้ามันอะ เสียงเงียบมากเลย โอ้ย ให้ตายเถอะวะ วันที่สี่แล้ว โอ้โห แม่งไม่คืบหน้าเลยวะ โอเค ดูเหมือนว่าผมต้องรีบแล้วนะครับ ไป let's go ไอ้เหี้ย มีคราบเลือดเต็มรอบหน้าจอผมด้วยวะ สงสัยเราใกล้จะตายเต็มทีแล้ว น่าจะไม่ไหวแล้ว เอ่อ ทุบกระจก ทุบกระจกได้ด้วย ทุบกระจกได้ด้วย แต่ต้องการอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะหนีทางรถไฟได้ปะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องการอะไรด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมรอให้คุณยายมาตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะไปอีกทางนึงนะครับ มาดิ ไม่มาสักทีวะ อยากได้ปืนมากเลย อยากลากหัวคมๆใส่คุณยายกับคุณตาเนี่ยไอ้เหี้ย ให้ตายเถอะ แต่อีผีตัวนี้ อีผีที่ jump scare ข้างหลังเรามันน่าจะยิงไม่ได้แฮะ เอาไงกับมันดีวะเนี่ย โอเคมาละไป มาละหนึ่งตัว มุด เห็นคุณตาแล้ว แต่ยังแต่เรายังไม่เห็นคุณคุณยาย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เออ โอเค ไป เดินไปปุ๊บแล้วเจอคุณยายนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันครับ ผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเหมือนกันวะ เจอเดินเจอปุ๊บแล้วก็แบบเจอกันซึ่งหน้า ไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ด้วย โอเค ทางสะดวก โอเค ทางสะดวก เอ่อ ขึ้นไปชั้นสองแป๊บนึงนะครับ โอเค ตรงนี้มีแผ่นไม้ผมจำได้อยู่ แล้วก็ขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งเหรอ เฮ้ย มันมีกี่ชั้นกันแน่วะเนี่ย เอ่อ มีกระสุนลูกซอง มีลิ้นชักให้ค้น ไม่มีอะไร อ่ะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ไอ้เหี้ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย puzzle มีกี่อันวะเนี่ย โอเค คุณยายยังไม่มานะ โอ้โห มีห้องขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ มันมีกี่ชั้นวะเนี่ย โอ้โห โคตรยากเลยเนี่ย ขนาดแค่โหมด normal ผมว่ามันยากมากเลยเนี่ย ผีมีทั้งสามตัวแล้วเรามีตัวเดียว โอเค เอ่อ ตรงนี้มีทางไปไหนวะน่ะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ขึ้นมาทำไมอ่ะ ถ้าผมลองโดดจะเป็นอะไรปะ ผมจะตายเลยไหม โอเค สัตว์กูไม่น่าถามไว้เหี้ย ให้ตายเถอะมึง อย่าบอกนะว่าตายเลย โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเอาเอาจริงดิ ตกหลังคา ตกหลังคามาแค่เนี้ย มึงหลับเลยเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยแม่งตัวละครแม่งอ่อนแอจริงว่ะ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นแล้วนะ แต่โดนปืนยิงไม่ตายแต่ตกหลังคาแค่นี้แม่งหลับเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เชี่ย โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย กูไปห้องนั้นมันห้องนั้นมันตันนี่หว่า ผมจะวิ่งไปทำไมวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อ้ายจบละ game over ครับ ไอ้เหี้ยแม่งไปอย่างเร็วอ่ะวันที่ห้ากูแทบไม่ทำอะไรเลย เปิดประตูมาปุ๊บเจอคุณคุณยายปุ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งตายเลย โอ้โห แรงแม่งกูโดนบึ้มตายใช่ไหมเนี่ย โอเค เดทแล้วแม่งหันหลังให้กับระเบิด ไอสัตว์ใส่แว่นสแวักด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยจบแล้ว Game over โอเค ผมอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมอันนี้มากนะ ก็ผมอาจจะต้องเล่นหลายรอบนิดนึงนะ แต่ผมแม่งไม่ค่อยชอบเกมแนวสยองขวัญเลยว่ะ คือผมไม่ได้ตกใจผีนะ คือแบบผมตกใจเสียง jump scare อะเออ ตกใจตอนที่มัน jump scare ซะมากกว่า แล้วก็เสียงมันด้วยนะ เกมนี้อ่ะน่าจะต้องเล่นประมาณแบบหลายรอบมากๆเลย ผมถึงจะรู้แบบ puzzle แบบอะไรหลายๆอย่างในการหลบหนีนะ อื้อหือน่าจะต้องเล่นหลายรอบแน่นอนนะครับ คือแบบมันมันยากแน่นอนอ่ะ ผีมีตั้งสามตัวแล้วผมมีคนเดียวอ่ะ โอ้โห แล้วมีแบบโหมด nightmare ด้วย คือแบบ อื้อหือถ้าคนเล่นผ่านนี่แบบมันต้องเก่งขนาดไหนวะ โอเค งั้นก็ถ้าใครแบบอยากให้ผมเล่นอีก เดี๋ยวก็ request มาได้นะ <laughs> ผมอาจจะไปเล่นอีกนะ ถ้าแบบคนดูเยอะๆจริงๆอ่ะ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ งั้นก็ไปละ สวัสดีครับไอ้เหี้ย